แทนที่ถามนิดหนึ่งแทนมีอะไรที่จะชี้แจงอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ครับ
สรุปแล้วคือเราไปก่อเหตุจริงไหม
ผมไม่ได้ทำครับ
ไอ้ที่ไปก่อเหตุกับน้องมิสแกรนด์ที่ปทุมธานีอันนั้นคือยังไงครับเราอยากจะบอกว่าไง
มันไม่จริงอะครับมันไม่ใช่เรื่องของนี้นะครับ
แต่น้องเขาบอกว่าเราไปทำชำเราเขานะ
เราก็สนิทกันผมว่า
ไปสนิทกันยังไงครับ
เรื่องนี้มันไม่มีอะไรครับ
คือเรารู้จักกับน้องเขายังไงบ้าง
ก็รู้จักอยู่แล้วนานนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ ไอ้ที่ไปก่อเหตุกับน้องมิสแกรนด์ที่ปทุมธานีอันนั้นคือยังไงครับเราอยากจะบอกว่าไง
มันไม่จริงอะครับมันไม่ใช่เรื่องของนี้นะครับ
แต่น้องเขาบอก
ขออนุญาตพูดสั้นๆนะครับขออนุญาตพูดสั้นๆพูดสั้นๆละกันถ้าใครมีคำถามก็สามารถถามได้นะครับเรื่องที่เมื่อวานเป็นประเด็น แล้วมันมาเกี่ยวข้องนิดนึง เอาจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่า มิสแกรนด์และตัวผมไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่อยากยุ่งเกี่ยว เพราะว่า มันเป็นเรื่องความเห็นของร้อยพ่อพันแม่มันเป็นเรื่องของคนที่ออกความเห็นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด แต่ประเด็น มันมีอยู่เพียงแค่ว่า หลังจาก มีการไปแจ้งความใช่ไหมฮะ ของเวทีนั้น ไม่นานก็มีนักข่าว เว็บไซต์2เว็บ ที่โทรหาผม ผมรู้เรื่องนี้จากนักข่าวเล่าให้ฟัง ผมก็ พยายามจะถามถึงเรื่องมิสแกรนด์ว่าใช่ไหม <coughs> ผมก็ปฏิเสธไปแล้วว่าผมก็นึกว่ามิสแกรนด์ที่เป็นของผมก็คือมิสแกรนด์ใหญ่ ผมก็อธิบายไปแล้วครับว่า ไม่มีครับเพราะว่าตากล้องทุกคนของผมเนี่ย เป็นพนักงานประจำแล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็เวลาไปเก็บตัวที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะต่างประเทศหรือต่างจังหวัด <coughs> ผมไม่เคยให้ตากล้องนอนคนเดียว นะฮะ ผมจะให้นอนร่วมกับ เจ้าหน้าที่ อีกหนึ่งคน นะฮะ เพื่อเป็นการตรวจสอบซึ่งกันและกันอยู่แล้วมันจึงไม่เป็นอย่างนั้นเป็นไปได้ ก็มีนักข่าวพยายามถามอีกว่าเป็นมิสแกรนด์จังหวัดมีไหมซึ่งอันนี้ผมก็ยิ่งตอบยากเพราะว่าผมไม่สามารถจะไปรับรู้เรื่องทุกจังหวัดได้ จนในที่สุด ก็มีคนถามถึงเรื่องมิสแกรนด์ปทุมธานีซึ่งผมก็เฉยๆไม่ได้ตอบอะไร นะคิดว่าอยากจะเงียบมากกว่า จนในที่สุด ไปจับผู้ถูกกล่าวหาเราต้องเรียกว่าผู้ถูกกล่าวหา นะครับมันต้องเรียกว่าผู้ถูกกล่าวหาเพราะยังไม่มีการตัดสินไปจับผู้ถูกกล่าวหาแล้ว นักข่าวช่อง3 เอาไมค์ของช่อง3เดินตามตลอด และมีประโยคหนึ่ง ถามออกมาชัดเจนว่า แล้วมิสแกรนด์ที่ปทุมธานีล่ะ มันจึงเป็นประโยคหนึ่งซึ่งผมคิดว่าผมก็คงนิ่งไม่ได้ ผมรู้สึกน่าเบื่อ คือพยายามไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่แล้ว <coughs> แต่ถ้าคำถามนี้เกิดขึ้น นะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคำถามที่บอกชื่อเวทีแบบนี้มันชัดมาก มันก็มีสิทธิ์ที่จะต้อง identify ตัวเองก็คืออยู่เฉยๆ ก็มีชื่อเวทีตัวเองเข้าไปเกี่ยว แล้วถ้าเราเฉย นั่นหมายความว่าทางกฎหมายคือการยอมรับโดยพฤติกรรม เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องบอกว่าเฮ้ย งานก็ยุ่งอยู่แล้ว <coughs> ก็ต้องให้มิสแกรนด์ปทุมธานีปีปัจจุบันเนี่ย <coughs> ผู้อำนวยการลงไปเช็ครายละเอียดทั้งหมด ซึ่งเขาก็ยืนยันว่ามันไม่มีเขาก็ได้โพสต์ไป ก็คิดว่าก็น่าจะจบ นะฮะก็น่าจะจบ แต่ว่าก็จะมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นว่าคุณปุ้ยไม่ได้พูดถึงชื่อเวที อะไรใดๆก็แล้วแต่ แต่พูดตรงๆ คุณปุ้ยเองก็ไม่น่าจะพูด ว่า ถูกข่มขืนคือเวทีอื่น ส่วนเวทีตัวเองเป็นแค่ เหมือนแตะอังหรือ ล่วงเกิน เพราะการพูดประโยคเปิด ย่อมมีผลต่อคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยต้องกลับไปดูก็จริงก็เจอที่คุณปุ้ยเนี่ย ไปคอมเมนต์ไว้ว่า ถูกข่มขืนเป็นเวทีอื่นจ้ะ ส่วนอันเนี้ยโดนแค่ล่วงเกิน <coughs> คือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ผมอยากให้ทุกคนทำในหน้าที่ของตน ถ้าจะคุยเรื่องเวทีตนโดยเฉพาะเรื่อง ที่มันหมิ่นเหม่กับกฎหมายและการเสียหายแบบนี้ มันต้องหลีกเลี่ยง ที่จะพูดลอยๆออกไป อันนี้ผมเป็นคนพูดตรงๆเพราะถ้าพูดลอยๆออกไปปั๊บ ปัญหามันก็จะลอยแล้วก็จะไปลงตรงไหนก็ไม่รู้ ถ้าจะพูดเรื่องของตัวเอง หรือจะดำเนินคดีในเรื่องของผู้เข้าประกวดของตัวเองก็ควรจะโฟกัสที่เรื่องของตัวเอง เพราะโดยส่วนตัวผม ถ้าเป็นเวที Miss Grand Thailand หรือ Grand International ผมดูแล ดีเต็มความสามารถอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นเวทีประจำจังหวัด เราก็มีมาตรฐานในการเซ็นสัญญา ที่เอาผิดได้อยู่แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า Miss Grand มีเจตนารมณ์ที่ชัดเจน ในการสร้างมาตรฐานพัฒนาวงการนางงามมาจนถึงวันนี้ ก้าวสู่ปีที่17ในวงการนางงามของผม ผมคิดว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำนางงามมานานมาก ผมรู้เล่ห์กลของทุกอย่างพอสมควร <coughs> และผมก็ไม่สนับสนุน ให้ผู้หญิงถูกรังแก และผมก็ไม่สนับสนุน ให้เกิดการล่วงละเมิด และผม ก็ไม่สนับสนุนเรื่องยาเสพติดชัดเจน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมทำงาน ผมจะพูดอยู่สองอย่างเสมอๆก็คือเรื่องของการระวังการล่วงละเมิดอยู่แล้ว และเรื่องของยาเสพติดถ้าคนไหนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่ว่าจะ เป็นคนขายหรือคนเสพหรือใดๆห้ามเอาเข้ามาเกี่ยวข้องกับกองมิสแกรนด์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราพูด ชัดเจนมาตลอด แล้วเราก็ปกครองและดูแลมาตลอด แต่การที่คุณปุ้ยพูดผมต้องขออนุญาตพูดตรงๆว่าการที่คุณปุ้ยโพสต์ แล้วบอกว่าถูกข่มขืนเป็นเวทีอื่นจ้ะ ผมอ่านประโยคนี้เหมือนกันมีคนส่งมาให้ผมมีความรู้สึกว่า มันก่อให้เกิดปัญหากับคนอื่นไม่ว่าเวทีใดก็ตาม ที่ไม่ใช่เวทีที่คุณปุ้ยทำ <coughs> หมายความว่าเวทีนั้น ถูกแค่ ล่วงเกิน แต่ว่าในวงการนางงามเวทีอื่นมีการถูกข่มขืน มันเดือดร้อนคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นการ พูดที่ผมพูดตรงๆว่าไม่เหมาะสม มันกลายเป็นปัญหาคนอื่น แล้วที่หนักไปกว่านั้น มีนักข่าวบอกว่ามีชื่อ เวทีพี่ อยู่ในเหตุการณ์แถวนั้นด้วยซึ่งเราก็ไม่เชื่อ จนเมื่อเราเห็นนักข่าวช่อง3ถาม กับ ผู้ถูกกล่าวหาเราถึงประจักษ์ชัดด้วยเหตุ ทั้งภาพและเสียง เราถึงต้องออกมาปกป้องเวทีของเราซึ่งเราสร้างมาด้วยความบริสุทธิ์และยึดมั่นในเจตนารมณ์ของเรา ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเรามีหน้าที่ protect ภาพลักษณ์สิทธิและแบรนด์สินค้าของเรา ซึ่งแน่นอนเราไม่ได้เป็นบริษัท ที่เรา ทำงานอย่างเดียว เราต้องดูแลทุกคนด้วย จึงออกมายืนยันอีกครั้งโดยมิสแกรนด์ปทุมธานีว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ แต่หลายคนก็ยังไปพูดเบี่ยงเบนเป็นประเด็นอื่น อันนี้เป็นสิทธิทางกฎหมายโดยชอบธรรมเมื่อมีการพูดถึงชื่อเวทีชัดเจน นั่นเท่ากับว่า เกิดความเสียหายกับเวทีและชื่อแบรนด์ของเรา จะเกิดมาจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ <coughs> จะเกิดมาจาก บุคคลใดก็ตาม แต่ควรต้องรับผิดชอบร่วมกัน เพราะฉะนั้นอยากให้เป็นอุทาหรณ์ว่า ใจเขาใจเรา ถ้าผมจะทำอะไรกับ เวทีมิสแกรนด์ผมคงไม่พูด ไปถึงเวทีอื่น มันก่อให้เกิดปัญหาและ Image เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าสุดท้ายมีการพูดชื่อมาแบบชัดเจน นะครับ อย่างน้องคนนี้บอก MET ดูไม่เดือดร้อนก็เขาไม่ได้ถูกเอ่ยชื่อไงครับ เขาไม่ได้ถูกเอ่ยชื่อมิสแกรนด์ถูกเอ่ยชื่อชัดเจนฮะไปหาคลิปดูได้ ไปหาคลิปดูได้นะครับถูกพูดชื่อชัดเจนเราจะปล่อยผ่านไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นการพูดเปิดมา แล้วต้องการช่วยเหลือผู้หญิง กันแบบเต็มความสามารถจริงๆวอนให้คุณปุ้ย บอกข้อมูลทั้งหมด ชื่อบุคคลที่ ชื่อเวทีแบบชัดเจน ชื่อบุคคล ที่บอกว่าถูกข่มขืน มิฉะนั้นเรื่องนี้มันจะกลายเป็นเรื่องคาราคาซัง เพราะว่าการที่อยากจะช่วยเหลือใครสักคน มันต้องมีหลักฐาน และหลักการชัดเจน ถ้าพูดมาแล้ว แค่ประโยคเปิดแต่ไม่ลงข้อมูลและไม่มีข้อมูลหลังบ้าน หรือ ไม่ชัดเจน เราก็ไปต่อไม่ถูก เพราะฉะนั้นเมื่อเริ่ม เปิดประเด็นไว้ว่าอย่างไร ก็คงจะต้องขอข้อมูลในเชิงลึกให้ชัดเจนไปมากกว่านั้นด้วย เพราะว่าถ้ามันมีจริง เราจะได้รีบจัดการ ให้หนักขึ้น แต่เท่าที่ตรวจสอบณตอนนี้ในปีปัจจุบัน ก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นฝากไปด้วย ถ้าเป็นกองมิสแกรนด์ มีเหตุการณ์แบบนี้แล้วถ้าผมรู้ ต้องแจ้งความตั้งแต่ชั่วโมงแรกไม่ว่าเหตุผลใดก็ตาม ถ้ามันเป็นจริงพนักงานแบบนี้ จะอยู่กับกองเกินอีก1วันเป็นไปไม่ได้ นี่พูดตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายเพราะฉะนั้นฝากน้องๆทุกคนไม่ต้องดราม่า จะเชียร์เวทีไหนไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับผม แต่กฎหมายคือกฎหมายและการใช้สิทธิพาดพิง อย่าบอกว่าไม่ได้บอกชื่อเวที การใช้สิทธิพาดพิงถึงแม้จะไม่ได้เจาะลงชื่อเวทีแต่สุดท้ายชื่อเวทีก็หลุดออกมาจนได้มันคือความเสียหาย เพราะฉะนั้นฝาก ให้ช่วยระมัดระวังด้วยนะครับ ไม่อยากเสียเวลาในการทำมาหากิน แล้วก็ไม่อยากเสียเวลาในการทำงาน แล้วก็ วอนคุณปุ้ยบอกรายละเอียดว่าเวทีอื่นคือเวทีอะไรให้มันชัดเจน นะฮะ แล้วคนที่ถูกข่มขืนมันคืออย่างไร นะครับมิฉะนั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นการ ไม่รู้ในรายละเอียดที่แท้จริงว่า ถ้าเราอยากจะช่วยอะไรจริงๆมันจะต้อง ช่วยจริงๆแต่ถ้ามันยังไม่ได้ช่วย มันจะเหมือนเป็นการ ซ้ำซ้อนซะเปล่าๆและจะเป็นปัญหาของคนอื่น นะฮะก็อยากจะขอพูดเพียงเท่านี้นะครับ สิ่งที่อยากจะพูดเพราะฉะนั้นผมพูดในฐานะที่ <coughs> มีนักข่าวโทรมาเยอะ ไม่รู้จะตอบว่าอะไร แล้วก็ ใช้สิทธิ์ปกป้องแบรนด์ตัวเอง ในการที่ถูก นักข่าวพูดถึงชื่อ แบรนด์อย่างชัดเจน แล้วก็ ปกป้อง สิทธิและแบรนด์ของตัวเอง ในฐานะที่ มีการเปิดประเด็นมา ก็ขอให้ทุกอย่างจบลงแค่นี้ นะครับ จบลงแค่นี้มันเป็นเรื่องปกติ ของคน ถ้าคุณอยู่บ้านคุณ คุณบอกบ้านคุณไม่มีแบบนี้ แต่บ้านข้างๆเป็นแบบนั้น ความเดือดร้อนมันก็มาสู่บ้านข้างๆ ขอแบบตรงไปตรงมาขอแบบชัดเจน แล้วเราจะพัฒนาวงการไปด้วยกันได้ ส่วนเรื่อง ของทางฝ่ายนู้นไม่ขอออกความเห็น ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม ขอปกป้องเฉพาะสิทธิ์ของตัวเองและเห็นด้วย กับการ ที่จะไม่นิ่งเฉย หากผู้หญิง ถูกรังแก ถูกข่มขืน ถูกเอาเปรียบ ถูกล่วงเกิน จะไม่ยอมนิ่งเฉยแม้กระทั่ง1 ชั่วโมงจะจัดการเดี๋ยวนั้น ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ